ครับผมสวัสดีนะครับ มาพบกับช่องหมอ Boss Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมพา ทุกท่าน นะครับมารีวิว ผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับเป็นผลไม้หน้าร้อนของประเทศเกาหลีนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ชาแม นะครับเรียกว่าชาแมนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆผลไม้ประเทศไทยนะครับก็คือแตงไทยนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันแต่ชาแมเนี่ยหอมกว่าหวานกว่านะครับผม ชาแมเขาจะออกเฉพาะ ช่วง หลังหน้าหนาวมาแล้วนะครับช่วงเดือน มกรากุมภาเนี่ยกำลังเริ่มออกนะครับกุมภามีนาเมษาเนี่ยออกเยอะแล้วนะครับผม มีกินเฉพาะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับช่วง มีนาเมษานะครับจะออกเยอะที่สุดนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลองปอกให้ดูนะครับผม ก็คนเกาหลีเขามีเคล็ดอย่างหนึ่งนะครับเวลาเขาปอกผลไม้เนี่ยเขาจะปอกเปลือกให้ยาวที่สุดนะครับเขาว่ากันว่า อะไรนะ จะมีเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดี๋ยวผมจะลองปอกให้ดูนะฮะ ปอกแบบยาวๆมั้ยจะปอกได้ไหม ปอกแบบยาวๆ แบบสไตล์เกาหลีนะฮะ ก็ผลไม้ชนิดนี้จะมีขายอยู่ทั่วไปนะครับในมาร์ทในตลาดนะครับ วันนี้ซื้อมา2ตะกร้าตะกร้าละ 5,000 วอนนะครับประมาณ120 บาท ขาดแล้วนะครับ ไม่เป็นไร นะ ประมาณนี้ปอกให้ดูนะครับ นะครับประมาณนี้ เวลาเขาปอกเนี่ยเขาจะปอกให้ยาวแบบนี้นะครับยาวให้สุดเลยเขาเชื่อกันว่าอะไรนะ จะทำให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆมีเงินไหลมาเทมาเยอะนะครับก็ไปซื้อมาที่ตลาดนะครับ เขาขายเป็นถาดนะครับถาดละ 5,000 วอนก็ประมาณ120 บาท150 บาทประมาณนี้นะครับ ชาแมนเองเนี่ยเขาจะกินดิบก็ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กินดิบเขาจะกินสุกกันนะครับแล้วก็เนื้อของเขาจะหอมหวานนะครับผมแล้วก็ ชาแมเขา กินทั้งเมล็ดนะครับ ผมจะผ่าให้ดูนะฮะลูกที่ปอก นะครับ ขนาดนี้นะครับ หอมหวานหอมหอมครับ อันนี้เพิ่งปอกมาแต่ว่าเอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วนะครับผม กินอันแช่ตู้เย็นก่อน ถ้าแช่ตู้เย็นแล้วจะหวานชื่นใจฮะ คือ จะบอกว่า มันกรอบครับมันกรอบแล้วก็หวานแล้วก็หอมหอมแล้วขึ้นจมูกหอมลักษณะคล้ายๆอะไรนะแตงเมลอนฮะลักษณะอย่างนั้นเลยฮะแต่อันนี้คือหอมหอมกว่านะครับ เขาจะกินทางเมล็ดนะฮะเมล็ดจะเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้ลูกเพิ่งปอกนะครับไม่ได้แช่เย็น นะครับ ก็หวานเหมือนกันหวานหอมเหมือนกัน แต่ไม่ชื่นใจเท่าแช่ในตู้เย็นนะ นะครับ ลูกที่แช่ที่ตู้เย็นนะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเดินไปในห้างหรือที่มาร์ทนะครับ หรือห้างสรรพสินค้าแล้วก็ ในตลาดทั่วไปของเกาหลีนะครับทั่วประเทศเกาหลีเลยจะเห็นแต่ไอ้ลูกเหลืองเงี้ยขายเป็นถุงขายเป็นกองขายเป็น ลังนะครับลังละ20 โลนะครับ อร่อยมาก เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่น่าปลูกเหมือนกันนะครับที่ประเทศไทย เป็นผลไม้ทานเล่น แล้วก็ ในร้านอาหารหรือ ที่ภัตตาคารหรือโรงแรมเขาก็จะเสิร์ฟเนี่ยเป็นออเดิร์ฟขึ้นโต๊ะอาหารไปนะครับหรือเป็นอาหารว่าง นะครับ ก็อยากให้ได้เห็นกันนะครับแตงชาแม ของประเทศเกาหลีหรือ แตงไทยเกาหลีนะครับผมกินทั้งเมล็ดนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผม ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะพาไปกินผลไม้อะไรอีก เดี๋ยว ตามไปดูกันเลยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กินต่อนะครับ หวานกรอบมากๆ เผื่อใครสนใจนะครับ เอาไปปลูกเนาะ เดี๋ยวจะมี ช่วงท้ายจะฝาก Facebook แล้วก็ LINE เอาไว้นะครับผม หรือติดต่อมาทางที่ข้อความทาง YouTube ได้เลยนะครับผม โอเคครับ อร่อย